สวัสดีทุกคน ทุกคนเบื่อไหม เวลาเล่นเกม Battle Royale ทีไรน่ะ เจอปืนห่วยทุกที อาวุธก็ห่วย ทีมก็ยังหาทีมประสิทธิภาพก็ไม่ได้ เรามาแนะนำเกมนี้กัน Battle Royale ในแค่ 12 คนเท่านั้น เป็นเกมดวงดาวที่ทุกคนเล่นแล้วต้องสนุกแน่นอน เกมนั้นมีชื่อว่า ก็คือ
สาวน้อยน่ารัก ผู้พิทักษ์ความรักและความยุติธรรม เซเลอร์มูนและเซเลอร์มูนน้อย ตัวแทนแห่งดวงจันทร์เซเลอร์มูนเอง
<laughs> ขอโทษครับขอโทษปิดเกม <laughs> ปิดเรื่องไปไกลเลย นั้นเราไปรับส่ง intro กัน ไป สวัสดีอีกครั้งนะทุกคน ผมเคระหรือวูฟน้อยเอง วันนี้เราอยู่ในเกม OVERDOX แล้วนะ เป็นเกมการต่อสู้ที่ดีมาก ดูชุดตัวละครผมสิ เห็นไหม ของดี แหม เล่นอย่างดีใจมาก เอาละ เราจะไม่แนะนำเลยก่อนดี เราจะแนะนำตัวละคร เราจะไม่แนะนำเรื่องชุด ก็ไม่สิ แนะนำเรื่องอาวุธก่อน อาวุธของผมแตกต่างอาวุธอื่นๆก็คือมันเป็นสายรุ้ง สายรุ้งของดีนะ ย้ำว่าใครมีคือไซนะ ไซซิน น้ำซ้ำจะมีความสามารถเฉพาะของมันด้วยนะ นั่นแหละ ผมไม่อธิบายความสามารถนะ แต่อาวุธจะมีน้ำหนักของตัวเองใช่ไหม ตอนนี้ผมใส่น้ำหนักเบามาก จนสามารถเคลื่อนที่ไวได้ แต่ที่สำคัญก็คือข้อได้เปรียบก็คือ พละกำลัง พละกำลัง ยิ่งพละกำลังเยอะ มันก็จะยิงน้อย พลังด้านพลังสถานะฮิต หมายถึงจะต่อต้านฮิต 12 น้ำหนัก ผมน้ำหนักจะเบา ชุดจะมีหลายแบบ ชุดจะมีการแยกอยู่ตรงนี้ มันจะแยกเป็นชุดๆ ชุดเบา ชุดเบากว่านั้นเป็นชุดจีน ชุดที่มีน้ำหนัก ชุดที่ทันสมัย ชุดที่สบายๆ หรือชุดหุ่นยนต์ อาวุธก็จะมี ดาบโล่ ค้อนโล่ ดาบคู่ ดาบใหญ่ ค้อนใหญ่ หอกโล่ หอก หรือคาตานะ ทุกคนสามารถเปลี่ยนเพศได้นะ แต่ผมไม่เอานะ ผมชอบผู้หญิง คลัง นี่คือตั๋วที่ผมมี เป็นตั๋วสามารถเอาชุดออกมาได้ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ลองเอาหนูทดลองมาอัปเกรดชุดดีกว่า นี่นะครับ สามารถอัปเกรดชุดได้ มันจะเพิ่มพลังสถานะให้ เห็นไหมครับ มันจะเพิ่มพลังชีวิต พลังชีวิตสำคัญมากสำหรับตัวเรานะครับ ต่อไปกล่อง นี่คือกล่องที่ผมเอาไว้เปิดนะ แต่ตอนนี้ผมเปิดไม่ได้ เราจะไปร้านค้าแทน ใครที่มีตังค์ที่จะเติมก็เติมได้ มันจะมีหลายแพ็ค มีหลายแบบ นี่คือช่องที่ผมซื้อไปแล้วนะ สกุลเงินก็สามารถเติมได้เลย กาซา เกมนี้ก็ต้องมีกาซาอยู่แล้วล่ะ สินค้า แหม สินค้าดีๆแบบนี้มันต้องมีอยู่แล้ว Energy หรือแบตเตอรี่กลาง แบตเตอรี่เอาไว้ทำอะไร แหม ไม่น่าถามนะทุกคนเนี่ย แบตเตอรี่มีหน้าที่ทำอะไร ก็ให้โลนใน โลนมีความสามารถไม่เหมือนกัน ก็ผมว่าเป็นโลนที่มีความสามารถคือมีสินค้าเพิ่มมากขึ้น แต่ว่าข้อดีคือลดรอยช้าของเราเร็วขึ้น นั่นแหละข้อดีของมันครับ นี่คือโหมดการต่อสู้ ผู้เล่นสู้สูงสุด 12 ก็คือแม็กกับสมิธ จะเป็นแบบ battle เลย โหมดปกติคือโหมดปกติทั่วไป สนามต่อสู้ก็คือตัวต่อตัว Royal Rumble ของผมยังไม่เปิดทีนะ โหมดภารกิจท้าทาย วันนี้ผมจะไม่เอาภารกิจไหนโหมดไหนเล่นนะ ผมจะเอาโหมดนี้เล่นนะครับ นั้นเดี๋ยวเราไปเจอในสนามกันเลยนะ ไปเจอกัน โย้ คีน่าวู้เอาล่ะทุกคนผมเข้ามาในโหมดได้เห็นไหม มีอาวุธสายลุงอยู่2คน โอ้ ระดับของมันสีต่างกันไง สีมันไม่ต่างเลย มันจะมีของที่ซ่อนอยู่นะ ชุดซ่อนฟื้นฟู ทำให้ผมเลือกของฟื้นฟู ผมจะสามารถฟื้นฟูเลือดได้เพราะว่าด่านนี้ไม่มีฮิว อุ้ย ไม่เจอผู้เล่นคนอื่นวะ เพราะปกติแล้วผมเล่นโหมดนี้ทีไรคือผู้เล่นเขาจะย้ายมาตรงนี้ไง มันเหมือนกับว่าโหมดนี้ปลอดภัย ส่วน skill เนี่ยมันมีความแตกต่างก็คือการใช้นี่คือของผม heal และมี skill การตรวจสอบ skill การตรวจสอบสีม่วงของดีมาก เพราะมันจะช่วยให้เราล่องหน แต่ว่าผมไม่เอาหรอก เพราะมันไม่ได้ช่วยให้เรารู้สึกดีขึ้น โอ้ มอนจะมีหลายแบบ เห็นไหม มอนตัวเล็กจะสู้ได้ มอนตัวใหญ่ นี่คือแท่ง เราสามารถทำให้ผู้เล่นนั้นลำบากได้ โดยการจุดแท่นนี้ กล่องมันจะมีตังค์ ส่วนจะมีร้านค้าให้เราซื้อ ผมลืมบอกนะ อุ้ยฟื้นฟูระดับ2ต้องใช้200อีชิง ทุกคนรู้ใช่ไหมต้องทำไง ฟาร์ม เน้นเยอะๆจนกว่าจะได้200อย่าลืมนะว่าถ้าเจอมอนให้รีบกำจัดเพื่อที่จะอัพเวลให้เป็นดาวเรา อ๋อมีเพื่อนคนอื่นมาแย่งของเราไป เอาพวกนี้มา โอ้พวกนี้คนนี้เป็นอดีตสายลุง เจ๊ได้จัง เฮ้ยติดสถานมืด เดี๋ยวดูดิโอ้ยจะกินสถานะนี้ จะกินสับสน อ่ะ เหลือ3คนแล้ว โคตรไว โคตรไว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 โคตรโอ้ยพละกันมาทั้งหมด เดี๋ยวผมซื้อของก่อน ตอนนี้ผมเพิ่ง1ดาวเนี่ยเพิ่งฆ่าได้แค่คนเดียวอะไรกันจะหมดแล้ว เฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นอะไร เมื่อกี้ผมเห็นอะไร นี่มันโอ้ย what เฮ้ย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 นี่ คนนี้จะหนี อ๋อคนนี้มันฮิว อุ้ยเอ้ยแม่จ๋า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  ต้องการมีอยู่ต้องการมีอยู่ต้องการมีอยู่ มาเลยมา มาดิมามา เจ้าบังอาจดูถูกข้ามากไปแล้ว นี่แหละครับการต่อสู้ของการจริง โอ้อย่างเท่ตัวเรา เราได้ achievement ด้วย และได้ของเยอะด้วยนะคะ แล้วพวกต่างๆนานาเราจะเอาไปทำอะไร เราก็จะเอาไปทำการ เปิดกล่องสุ่มเนี่ยครับ โทษทีนะครับ เรามาเปิดกล่องสุ่มกันว่าเราได้อะไร อ๋อได้คาตานะ แต่ของของผมดีแล้วไงคือผมได้ดาบสายรุ้งแล้วไง แต่ได้อาวุธคู่สายรุ้งอ่ะใช่ไหมใช่ไหมครับใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม แหมเธอไม่ยอมให้เราเตะด้วยที ถ้าใครอยากจะเติมเงินน่ะ นี่ Battle Pass นี่ Battle Pass จะมี2ระดับ รางวัลปกติ pass รางวัล Epic pass รางวัล Royal pass รางวัล Royal เป็น pass ที่ยากมาก สำหรับทุกคนที่ว่าเติมเงินสูงสุด เนี่ย489 บาท ลดอีก 13% ถ้าใครอยากเติมก็เติมได้นะครับ แล้วก็จะมีหมี จะมีหน้าใหม่รุ่นน้องมันจะมีตามระดับ rank ที่เราจะเจอ ตอนนี้ผมอยู่ระดับรุ่นน้อง3จะเจอ rank รุ่นพี่รุ่นพี่ก็คือรุ่นพี่1อาจจะมีสิทธิ์เจอ ส่วนไอ้ที่ตัง เงินส่วนนี้ยังไม่ทำอะไรเอาไว้ซื้อของหรือว่าเอาไว้แลกของการสุ่มได้ อย่าลืมนะว่าการต่อสู้แต่ละสนามไม่เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ได้เวลาแล้วนะครับ ผมเล่นแค่แมตช์เดียวนะ เดี๋ยวคราวหน้าจะไม่เล่นอีกแมตช์ให้ เอาไว้คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้อย่าลืม กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ และ ให้ผมด้วยนะครับ ส่วนใครที่จะ donate ผมท้ายคลิปจะมีการ donate ให้ด้วย ใครอยาก donate แล้วก็สามารถ donate ได้เลยนะครับ เพื่อให้ผม มีมาม่ากินตลอดชีวิต สำหรับผมวันนี้กับผมคีนะ หรือ
วูฟน้อย
ขอลาแล้วครับ
บ๊ายบายนะทุกคนไซโยนาระ อย่าลืมสนับสนุนช่องผมได้ทางนี้เลยนะ แล้วเจอกันนะทุกคน